สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาริลา Channel นะคะ
ห้องทางขวามีของครับ ตรงไปมีของ
วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคนี้กันเลยค่ะทุกคนค่ะ ปกติกิ๊บจะทำลง TikTok อยู่แล้วเนาะแต่ว่าช่วงนี้งอน TikTok เวอร์ก็เลยแบบอุ๊ยจะผันตัวเป็น beauty blogger ดีหรือเปล่าอะ <laughs> จะใช้เป็นของมิชูมินะคะ นี่เลยค่ะ
ปิดละปิดละแป๊บเดียวเดี๋ยว
พอมาเป็นใน YouTube เราก็จะพูดได้ยาวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใน
ไม่ใช่สายนั้นสายนั้นกลับมาเลย
TikTok ก็คือต้องตัดแบบใส่เพลงตลอดทุกคน
ข้างในสายนี้
<laughs> ใครคิดถึงกิฟพูดก็มาดูใน YouTube เอาละกันนะคะต่อไปจะลงงานผิวเป็น
ตรงเลยตรงเลยไม่ใช่ตรงนั้น ตรงตรง
Skintific เบอร์ 01 นะคะ
ตรงตรง
ผิวประมาณกิฟอะก็คือใช้เบอร์1เพราะว่าถ้าเกิดใช้เบอร์อื่นอะมันจะเข้มทุกคน จะให้ดูความปกปิดของเขา นี่มันปกปิดดีมากทุกคนแล้วมันเป็นแบบงานผิวอะดูดิ ต่อไปลงคอด้วยตัวนี้ค่ะของบอนวอน
ระวัง
ใครที่ชอบแต่งหน้าแนวโต่วอินแนวจีนๆนะคะแล้วเป็นแบบฉบับแปลไทยสามารถดูคลิปกิฟได้เลยนะ เพราะว่ากิฟจะแกะ makeup แล้วก็ให้ทุกคนทำตามเราได้เลยนะคะคอนซีลเลอร์กิฟจะใช้ของ Intuit นะคะ ตรงบริเวณหัวตา เก็บตรงร่องจมูกด้วย นี่เราสามารถใช้ฟองน้ำของคอแท็บได้เลยนะ เสร็จแล้วเซตหน้าให้ matte แป้งมิลเล่นะคะนี่ เวลากิฟใช้กิฟจะเคาะใส่ฝาเขาให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาแปรงเซตเลยค่ะ
พอแล้ว
ส่วนคิ้วนะคะ เราจะแทบไม่ทำอะไรกับเขาเลยต้องการให้มันอ่อนแล้วแบบจางไปให้ได้มากที่สุด จะใช้สีน้ำตาลอ่อน
เราจะเขียนเบาๆตรงหางคิ้วแล้วเว้นตรงหัวคิ้วไว้นะคะ ไม่งั้นคิ้วมันจะดูเข้มเกินไป
เจลลิปคิ้วของ BY นะคะปัดให้คิ้วมันแบบตั้งๆอ่ะ เป็น feel แบบหวีคิ้วให้มันเป็นระเบียบ ใช้เจลย้อมคิ้ว Everything Jingle Bell แทบจะใน TikTok หมดเลยนะคะทุกคนค่ะ
เลยเหี้ยอะไรตรง
คิ้วเรามีความน้ำตาลแล้วทุกคนอ่อนลงละ
ยังอีก 20% ที่อะไรวะนะ ไปไหมสนุก
ลองพื้นเปลือกตาก่อนนะคะ
ไปเล่นอีกปะเนี่ย
เอาสีที่แบบอ่อนที่สุดเป็นสีขาวก็ได้ ใช้ palette ของคิวเคทุกคน จริงๆกิฟชอบ palette นี้มากเลย ลงสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ให้ทั่วเปลือกตานะคะ เสร็จแล้วใช้สีชมพูเข้มมาลงใต้ตา
เล่นเกมอะไรต่อเนี่ย
ใช้แป้งหัวตัดนะคะ สีมันจะไม่เกินไป
ใช้ปากกาไฮไลท์เขียนรอบๆ
อีกแล้ว
เขียนข้างบนชั้นรอยพับของหนังตานะคะเวลาลืมตาจะได้ไม่ทับเส้นไป
ค่ะ กิฟใช้ palette ของอันเนี้ย Perfect Diary Glitter เขาอะมันเม็ดใหญ่แล้วมันพุ่งตาแตกมาก ลงทับเส้นขาวที่เราล่างไว้เลย เห็นไหมทุกคนมันพุ่งมาก แต่งตาข้างบนนะคือแทบจะแค่นี้เลยจริงๆ เพราะว่าจะไปหนักทางอายไลเนอร์นะคะ อันนี้ก็ palette 50 บาท มันมีความเฮ้ยชมพูบ้างอะไรบ้างเนาะ
เขียน dolly eye นะคะ กิฟใช้ปากกาเกรซบาร์บีเบอร์ 03 สีมันจะจางมาก
แล้วก็จะได้ dolly eye แบบนี้เลย ก็จะมาเติมช่องว่าง
ใช่
dolly eye ตรงนี้ให้มันเป็นสีชมพู
เนี่ยแหละไอตัวเหี้ยเนี่ยแหละ
อายไลเนอร์สีดำสนิทเลยนะคะของ Grace Barbie เบอร์ 01 เขาจะวาดตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงหางเลยนะ
ตรงเปลือกตาไม่ต้องหนามากนะคะทุกคนหางตาก็วิงขึ้นด้วย
อายไลเนอร์จะเลยมาข้างหน้าเลยนะ
เขียนหัวตาแหลมๆแล้วก็ขอบตาล่างด้วยค่ะ
ขนตาล่างนี่ข้ามไปเลยทุกคนนี่ดูซากอารยธรรมลบไปหลายรอบมากๆไม่ไหวจริงๆเอาแค่แบบขอบตานะคะแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ก็พอดัดขนตาปัดมาคาร่านะคะ
ที่ดัดขนตาในตลาด 40 บาทนะคะ มาสคาร่าของ Maybelline
ขนตาล่างเราจะปัดเอา
ปัดให้ยาวๆเลยนะคะ ทดแทนการเขียนขนตาล่าง
contour ดั้งกันค่ะกิ๊บจะใช้อันนี้นะ
วาดตรงดั้งระหว่างหัวตาเว้นตรงกลางไว้แล้วก็มาตรงปลายจมูกเลยนะคะ ของกิฟจะเป็นทรงตรงก็ใช้นิ้วเบนๆถูๆเลยค่ะ
แล้ว
มันก็จะได้ดั้งที่ดูเป็นธรรมชาติไฮไลท์ด้านสีขาวนะคะ
มาก
วาดตรงกลางแล้วก็ไฮไลท์วาวๆนะคะ
แท่ง
ดอดตรงปลายจมูก
ใช้เป็นขนตาโวซาโดเบอร์ 14 นะคะ วางให้ระนาบกับหนังตาแล้วก็ดันขึ้น แล้วก็จะได้แล้วค่ะ สวยมากทุกคนค่ะ เราก็จะได้ขนตาแบบนี้เลย ใช้กากเพชรกันค่ะ ด้านละ 4 เม็ดนะคะ ตรงหาง จริงๆตรงหัวตากับตรงนี้มันจะต้องเป็นสติกเกอร์ เราจะใช้เป็นปากกาไฮไลท์แทน บัตรละกันนะคะ
ทาแก้มให้นึกถึงลูกระนาดตรงถนนค่ะ พาดไปเลย ปาดตั้งแต่โหนกแก้มข้ามจมูกไปอีกฝั่งเลยค่ะ
ยังไม่เข้มพอเดี๋ยวจะใช้แบบฝุ่นด้วยนะคะ
ทำเหมือนเดิมนะคะ เน้นความชมพูแต่ว่าจะเน้นตรงหน้าแก้มมากกว่านิดนึง
เติมหน้าแก้มให้มันแก้มปุกกว่านี้ปากจะใช้เคที่03นะคะ
ลุคนี้ใช้ลิปสีเดียวเลยค่ะทุกคน ง่ายมากวาดมุมปากเพิ่มด้วยนิดนึง
สีคือเป๊ะมาก ตรงใต้ตากิฟติดเป็นเพชรแทนปะ
ติดเพชรทับไฮไลท์ที่เราเขียนไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ
ต่อไปเรามาใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะกิฟจะใช้ของคีราล่านะคะทุกคน
สีน้ำตาลรุ่นเย่คอลเลกชันค่ะ ใครอยากได้ต้องไปจิ้มใน TikTok กิฟนะคะ
จะลงกอสด้วยนิดนึง มันจะเหนียวไปเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ
make up อันนี้แกะตามออกมาง่ายมาก เป็นไงบ้างคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
เป็น
ใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีก กดติดตามกันไว้นะ